โอเคครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวดีเตรียมตัวดีไหมเนี่ย
ไม่เตรียมตัวอะไรเลย
เดี๋ยววันนี้จะร่วงอีกเปล่า
ชิล
วันก่อนร่วงคนขยี้คุณเยอะเลยนะรอบก่อนเนี่ย
เกมกีฬามันมีแพ้มีชนะเว้ยพวกมึงหัดเป็นคนที่แบบมีอคติดีๆบ้าง
ปากดีไปปากดีไปสาดไป
ตัด อะไรนะ
สาดไปสาดไป
เว้ย
นี่ครับ วันนี้จะแบกมะเส็งแค่วันนี้เดี๋ยวให้แบก
มาช่วยกันนะผม
จะช่วยกันนะผมช่วยกันร่วมช่วยกันหิ้ว
เฮ้ยถ้ามันไม่เปลี่ยนถ้ามันไม่พอใจนี่ผมเปลี่ยนคู่ได้นะเป็นแบบเฮ้ย
ไหน
คนนี้เอาคนที่หน้าตาเหมือนกันนะใช่ไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราดูเลยทีเด็ด
ผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผม วันนี้ทีมมิสเตอร์ไฟเป็นเกียรติมากนะครับผมที่ ได้การรับเชิญมาจากประธานตั้มนะครับผมคลองเตยสตรีทในวันนี้ เพื่อเป็นการ enjoy กับทุกๆคนนะครับผมทีมมิสเตอร์ไฟ ได้ส่งตัวแทนมาทั้งหมด4คนนะครับผมมีฟิล มีตองมีกอย่านะครับผมเคนนะครับผม เพื่อมา enjoy กับทุกคนนะครับเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับผมใครที่อยากชกมวยทั้งเป็นและไม่เป็นนะครับผมทั้งเป็นและไม่เป็นวันนี้มีการจัดมวย2 ต่อ 2ครับผม2ทีม กติกาสากลครับผม สากล 3-4 นาทีนะครับผมเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านใครที่อยากร่วมสนุกหรือพาเพื่อนมาด้วย จับมือเพื่อนนะครับผมเดินเข้ามาได้เลยว่าผมอยากลองกับทีมมิสเตอร์ไฟท์สักครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โหมาแล้ว เด็กคลองเตยอีกแล้ว โอ้โหขอบคุณมาก อันนี้เดี๋ยวก่อนที่ถามก่อน อันนี้เด็กที่ไหนครับเนี่ยเด็กที่ไหน
คลองเตยครับ
คลองเตยเอ้ยผมรู้แค่ว่าในคลองเตยเนี่ยมันมีบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าคลองเตยเด็กที่ไหนนะล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ล็อก1 2 3ครับ
ล็อกอะไรนะ1 2 3นี่ครับผู้กล้าล็อกอะไรนะ 1 2 3
บอกหมั่นไส้มะเส็งมานานแล้ว
โอ้โหเอาจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยได้ชกกันแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
หมั่นไส้มะเส็งมานานแล้ว เฮ้ยน้องเฮ้ย น้องเขาอยากพูดอะไรหน่อย
อยากพูดได้เลย เฮ้ยเราจะทำให้น้องมันดูไม่ดีเอานะ
เฮ้ย เอาดิ บอกหมั่นไส้มะเส็งมานานแล้ว
เอาพูดได้เอาเลยเอาเฮ้ย นี่คือผู้กล้านะครับผมอยากจะพูดอะไรใส่ผมได้เลยผมให้ไปเลยครับ
มันไส้เสียงพี่มานานแล้ว
โอ้โห นี่แหละเด็กคลองเตยนี่แหละเด็กคลองเตยผู้กล้าเฮ้ยจับมือก่อน โอเคนะครับผมได้สองคู่แล้ว
เดี๋ยวครับเห็นหมวย มะเส็งตรงไหนมะเส็งอ่ะ
โอเคครับคู่ต่อไป
มะเส็งว่าไง
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อยแล้ว
วันนี้จะล่วงหรือเปล่า
โอเค
ฮะ
จะล่วงหรือเปล่าวันนี้ ฮะ วันนี้จะล่วงหรือเปล่าเนี่ยผมว่า
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
ถ้าล่วงมึงลำบากนะวันนี้
แต่กูวันนี้มึงอ่ะ
ฮะ
กูได้อยู่แล้วเดี๋ยวกูค่อยเสริมให้
โอเคครับผมนี่แต่เกมมวยนะครับ ไอ้มาเสงนะครับผม
ถ่ายรอบสนามนะรอบสนามเลย
กองเชียร์กันเพียบเลยนะผม
ทีมมิสเตอร์ไฟ น้อง มะเส็งและน้องเคนหมวย พบกับน้องวินและน้องไนทีมคลองเตย
โดนด่าไหมเนี่ย อ่ะเอาไม่ใช่เพื่อนเหรอไม่ใช่เพื่อนเหรอ ไม่ได้เอาดู
คู่นี้นะครับจะมาชกกันในกติกา
ไปนะ
มวยสากลนะครับ1 ยก 3 นาที
นี่กองเชียร์ของตัวครับ
ใช้กระตัดมาสิง
ทีมมิ่งคู่21มาใส่นวมครับ ทีมมิ่ง
เอาไอ้น้องอยู่ให้ครบยกหน่อยได้ตังค์เลยอยู่ไม่ครบยกไม่ได้นะ1 นาทีผ่าน1 นาทีผ่านแล้วเอาเลย ไม่ติดตาทางแล้วนะครับ เซฟแมนย่อๆนะครับเซฟแมนย่อๆหน่อยเขาดูไม่เห็นครับเซฟแมนย่อๆหน่อยครับ ขอมาตีตายเลยนาทีสุดท้าย เอาหน่อยนาทีสุดท้าย เอาหมดเวลาแล้ว เอา อีกนิดเดียว
โอ้ ฮะ เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้เฮ้ยใช้ได้เลย
เห็นพี่เสงล้มอีกแล้วครับเห็นพี่เสง
โอเคครับ ขอเชิญพี่ซันนี่มอบถ้วยของรางวัลและเหรียญที่ระลึกให้นักชกทั้งสองทีมด้วยนะครับ
อย่างมัน
เกียรติซันนี่หน่อยครับ
ไอ้เคนไอ้เคนไอ้เคนดูดิ
แจกเหรียญที่ระลึกถ้วยรางวัลและ
ของจริงของจริง
บัตรอาบน้ำแนนซี่
แจ๋วแจ๋ว
รับก่อนไปรับก่อน
ครับ
เนี่ยเด็กของเตยต้องแบบนี้ครับ
มะเส็งร่วงอีกแล้ว
วันนี้มะเส็งร่วงอีกแล้ว
วันเห็นมะเส็งร่วงเรียกเขาตัดใจที่ไหนเลย
มีเสงหล่นอีกแล้วฮะ
แม่ง กอดคอเขาเรียกเคนเคนเคนโอ้โห